สวัสดีครับทุกคนดุลนะครับผมวันนี้นะครับดุลก็จะมาพาทุกคนไปดูนะครับว่าระหว่างช่วงกักตัวเนี่ยดุลทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับชีวิตประจำวันของดุลบ้างนะครับทุกคน Come on และนี่ก็เป็นเมนูข้าวเช้าของดุลนะครับ นี่มีสามอย่างนะครับมาด้วยอย่างแรกเลยนะครับบะหมี่เป็ดนะครับทำง่ายมากเลยอันนี้บอกเลยเพราะว่าซื้อมาแล้วก็เวฟนะครับแล้วก็พร้อมกินเลยอย่างที่สองนะครับไข่ดาวนะครับสองฟองไข่ดาวไม่สุกนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือไก่นึ่งนะครับใส่ชีสน่ากินไหมฮะ น่ากินเนาะ ลุยนะครับ step ต่อไปลุยครับ step ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำกาแฟกินกันนะครับแก้วนะครับเรามีแก้วเราก็วางไว้ตรงนี้เลย นะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมี กาแฟแคปซูลของเรานะครับทำทำง่ายมากนะครับ นี่พอกระพริบเสร็จแล้วนะครับเราก็กดปุ่มครับ เราก็จะได้กาแฟของเราแล้วนะครับนี่ พอได้กาแฟเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะใส่นมเข้าไปนะครับเพิ่มความ อร่อยให้หน่อยนะครับ แป๊บนะฮะ <laughs> ถือมือเดียวเทนมนมไม่ได้นะครับ มาอยู่ตรงนี้แทนนะโอเค เรียบร้อยครับได้แล้วนะครับคาปูชิโน่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆเนี่ย แก้วนี้ต้องโดนนะครับแก้วนี้ต้องโดน อ่า ก่อนที่เราจะเริ่มเทรดในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะมาฟังข่าวก่อนครับเหมือนเป็นการกระตุ้นสมองเนี่ยให้มันตื่นตัวครับเพราะว่าเราตื่นมาใช่ไหมบางทีมันง่วงมันงัวเงีย แต่ว่าเราจะมาทำงานเลยบางทีมันยังไม่ตื่นเราก็จะมาฟังก่อนครับและนี่ก็คือโต๊ะทำงานผมนะครับหลักๆก็จะมีประมาณสองจอแล้วก็มี iPad เครื่องนึงแต่พอดีวันนี้ตลาดปิดมันก็เลยเหลือแค่สองจอครับโดยปกติใน iPad เนี่ยผมจะดูพวก Most Active Value Most Active Volume หรือว่า Top Gainer อะไรพวกนี้ครับแล้วก็คอมจะใช้ดูกราฟครับทั้งคู่เลยฮะพอ สิบโมงครับ alert ดังติดติดติดแล้วก็หวดครับถามว่าหวดเสร็จแล้วนะครับผมทำอะไรต่อนะครับนั่งครับ นั่ง นั่งดูลูกเบสบอลที่ผมหวดไปนะครับว่ามันจะไป ถึงตรงไหนนะครับระหว่างนั่งผมทำอะไรผมก็ ผมชอบนั่งดูคอร์สออนไลน์ครับโดยหลักๆเนี่ยผมชอบดูคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวกับพวกการลงทุนหรือว่า เกี่ยวกับการเงินอะไรพวกนี้ครับผมก็ดูของผมไปเรื่อยครับระหว่างที่เราว่างๆอยู่บ้านใช่ไหมครับเราก็นั่งดูไปเผื่อสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะแบบหวดแล้วแบบมันไปไกลๆกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาสี่โมงครึ่งเลิกงานใช่ไหมเราทำอะไรกันต่อออกกำลังกายครับโดยวันนี้นะผมจะเล่นหลังนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่าครับจะได้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ละลุยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ เดี๋ยวเราจะโหนบาร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งลืมเปิดเพลงลืมเปิดเพลงเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไม่มี passion นะให้มันมี passion หน่อยนะฮะ มาครับจัสตินบีเบอร์เลยครับ let's go ครับ
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but on my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always got a feeling that I won't deny that work. Never dies. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ หลังจากที่ผมโหนบาร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นหน้าแขนนะครับ เล่นหน้าแขนจะได้แขนแข็งแรงนะครับผม ไปครับทุกคนเรามาลุยกันดีกว่านะครับวิธีการเล่นไบเซ็ปนะครับ ที่เราออกกำลังกายเสร็จไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็เหนื่อยครับ ต้องไปหาอะไรที่มีความสุขทำนะครับซึ่งความสุขของผมเนี่ยคือการได้เล่นกับหมาตัวน้อยของผมนะครับหมาผมไม่ยอมเข้ากล้องนะครับผมต้องวิ่งออกมาตามหามันถึงนอกบ้านนะครับตอนนี้ผมก็นั่งเฝ้ามันอยู่นะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับก็ต้อง นั่งอย่างนี้แทนนะครับนั่งเป็นเพื่อนคุณพี่เขานะครับเพราะว่าคุณพี่เขาไม่อยากเล่นกับ ไม่อยากเล่นกับผมนะครับโอ้โห นะครับ ก็จะเชิญคุณพี่เขาเข้าบ้านนะครับอือหือหลบซะด้วยนี่ นี่ครับกิจวัตรประจำวันนะครับเล่นกับคุณพี่เขาเนี่ยครับ โอ้โห happy นะครับวันนี้ happy นะครับ หล่อเหมือนใครเนี่ยใช่ไหมบิลลี่ขอมือหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะโชว์ซิว่าที่สอนมันมาเนี่ยมันเป็นยังไงบิลลี่ขอมือหน่อยซิ โอ้โหไม่ได้โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปรับนะครับทุกคนก็ <laughs> ตามนั้นนะครับคุณพี่เขาไม่อยากเล่นกับผมหลังจากที่เราเล่นกับคุณพี่เขาไปแล้วนะครับเมื่อกี้ผลตอบรับจากการที่เราไปเล่นกับคุณพี่เขาจะไม่ดีเท่าไหร่เราก็เลยตัดสินใจขึ้นมาข้างบนดีกว่าเพื่อที่จะเตรียมตัวลงไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ small bro ของผมนะประมาณนี้ครับกับตัวสไตล์ดูนาว เอ็ม ซี เอช นะครับสำหรับใครนะครับที่มีไอเดียในการกักตัวที่แปลกใหม่นะครับคอมเมนต์ลงมาข้างใต้นี้มาแชร์กันได้นะครับเพื่อจะได้ไอเดียดีๆนะครับมาใช้ในการกักตัวนะครับก่อนจากกันก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับก็หวังว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ย คงได้เจอกันเร็วนี้ครับบ๊ายบาย